โอ้ ลมแรงมาก
เจ้ามีสิบ่ขอคำเจ้าจะติเอาไว้อ่างแล้ว
นี่เด้งาน
เกิดลูกบัวแล้วก็ที่ท้องเราที่สองว่าไปว่าเนี่ย
มื้ออื่นมื้อฮื้อ
เท่เหมือน
<chuckles>
นกเจ้าแล้วสิบ่ขอจะทั้งหมด
หลวงปู่มีเวลาเรียกหรอก
มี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 
น่ะเห็นบ่
มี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 
ใช่
ครับ
อันนี้ซ่อมหามาใส่
ไป
แก้วแก้วนั่นแม่เสือน
อิกกี้ครับ
นิกกี้เก้เก้เก้
แต่มุมโตซะ
เก้เก้
วางหมดปูถวายหลวงบ่
ฮะวายแล้วกัน
เฮ็ดบุญกัน ครบรอบมือตาย สี่ปีแล้วครับ
อ่า
นะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมา
มะยังภันเต
มะยังภันเต
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ได้ถวาย
ได้ถวาย
สังฆทาน
สังฆทาน
พร้อมทั้งของบริวาร
พร้อมทั้งของ
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
ถวายแด่
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
รับแล้ว
รับแล้ว
เพื่อเป็นประโยชน์
เพื่อเป็นประโยชน์
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
และญาติของข้าพเจ้า
และญาติของ
ทั้งเจ้ากรรมนายเวร
ทั้งเจ้ากรรมนายเวร
ขอให้ได้รับ
ขอให้ได้รับ
กุศลผลทาน
กุศลผลทาน
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีแต่ความสุขความเจริญ
มีแต่ความสุขความเจริญ
มีโชคมีชัย
มีโชคมีชัย
มีอายุวัณโณ
มีอายุวัณโณ
สุขังพลัง
สุขังพลัง
สา
หานาทีเท่านี้
จับเรื่อง
ที่ดี
อยากเลย
เออต้องมาเออมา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 
พี่น้องพี่น้อง พี่น้องน้ำขวดใส่
มามา
โอ้หลวงปู่หูสีเผิงเป็นหมอตัวนี้
อืม
มันจะเข้านี่เนาะมันไปคนสิหลับสินอนดิ เอาหยังมาร้อยหมองที
ยะถาวริวาหาปูราปาริปุเรนติสาคะรัง
อ๋อมีหมอลำนำติมื้อนี้
เอวะเมวะโตตินังเปตานังอุปกัปปติติตังปริตังตุมหัง
นี่ไปนอน
ขิปปะเมวะ สมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปจันโทปนะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัช
หมอลำ Channel ติมื้อ
ชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ
บ้านเจ้าของนั่น หรือบ้านใด มันจะบ่ถือกัน
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง
แต่ว่าก็หาว่าคนผู้นี้เนาะ
อ่าอยู่ดีแม่
สร้างเขาเป็นหยัง ซั่นแหล้วเขามาหาเจ้าของว่าที่ที่
เอออยู่ดีแม่อยู่ดีแม่ โอ้ยเลี้ยงมันมาแต่เหิงคือหูแต่เนาะ อืม
เล่นมาอยู่
บินหนีบ่เป็นหรอ
ตะกี้เลี้ยงคู่หนึ่งปล่อยมันบินเด็กน้อย
เออ อ่ะ
บ่ญาติกันแม่นบ่
ยิงมันติ
โอ้ อ่ะ
เลยบ่ให้มันบินซ้ำบาด
อืม เวลาเด็กน้อยนะ นะแขนนึง
เป็นอยากหัว
แขนบักใหญ่
ขนาดว่าเฮ็ดถูกต้อง
อ่าอยู่ดีแม่
แต่คนเฮ็ดถูกต้องเจ้าของก็มีผู้นั้นผู้นี้
อืม
มันผิดกฎของจักรวาลแม่นบ่มันบ่ได้ผิดกฎจักรวาล
อ่าอยู่ดีแม่ อ่าโอเค เออเลี้ยงหนูหูเนาะ
เฮ็ด
นั่นกินนี่หัวอาหารนี่กินเนี่ย
เม็ดทานตะวัน
เม็ดทานตะวันครับ
โอ
ตลอด
กับกิน้ข้าว
กินเบิดข้าวกิน
ตลอดเลย
อ่า
ข้าวกินผลไม้
อยู่ในนกแรกนี่มันแก่เม็ดทานตะวันดี
ได้สามปีแล้วครับ
อืม
เอาเปียฮะ เฮ็ดเอา เออสมมุติว่าจั่งซั้นคืออยู่
วันที่เท่าไหร่นะครับปู่ครับ
วันที่สอง
วันที่สองกุมภาครับ
เออ วันที่สองกุมภาพันธ์
โอ้
มีพุทธาภิเษกนำบ่ครับ
โตบ่เนาะ
บ่บ่มีเททอง
อ๋อ อ๋อครับ
ลูกเหมือนกับงานวันเกิดนำ
โอ้ยคือสิแน่นอนเนาะ
ผลบายสี เก็บทุนหนึ่งร้อยนักเรียน
โอ้ย
เททองกับเวลาสามโมงเช้า เททองเททองเจริญพระพุทธมนต์ สันเพลสันเพลกับบายศรีสู่ขวัญสรงน้ำต่อ
ครับ
เที่ยงบ่ายโมงแล้วก็แล้ว
มีหมอลำบ่ครับ <laughs> มีมีมหรสพบ่ครับ <chuckles>
แรง แรง แรงมีหมอลำ นี่ยามแลงมีหมอลำ
อ๋อ หมอลำคณะใดน้อครับ
หมอลำกันเหมือนกันนายยังจำชื่อเขาบ่ได้
หมอลำซิ่งบ่ครับ
หมอลำซิ่ง
อ๋อ ครับ
หมอลำซิ่ง
มีหมอลำซิ่งนำ
อืมมีหมอลำอยู่ยามแลง
เมื่อไหร่มัน
วันที่สอง
มันอีกสองบ่เออเอาเบิ่งติ
<chuckles> ยามมื้อแลง
สามโมงเช้าก็เททอง
ยามกลางวัน
มาโอ้โหผมเห็นในกลุ่มมีปูปันรูปเหมือนคือคือ
<chuckles>
รูปเหมือนหลวงปู่
อืม โยกเยกให้ปู่เบิ่งแหน่ โยกเยก
โยเก
โยกเยก
เออหาได้เลย
โยกเยก โยกเยก
เก
เอ้า ยาม ยาม อั่น ไปรำจั่งซี้เนาะครับ ยามอยู่อยู่เทิงเวทีเพิ่นได้ยินเสียง
อ่า อ่า
เต้นบัดปู
เต้นอยู่ทางล่าง <chuckles> อยู่จั่งซี้
เออ
บ่ได้บอกเดะครับ
ไทบ้านน่ะเงือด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 ว่ามันบ่ย้านบ่ตื่นเสียงดังบ่คือนกทางอื่น
อ่าอ่า อ่า
<laughs> เพิ่นน่ะเต้นยับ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 
สวัสดีครับคนชอบเล่า มื้อนี้มาเฮ็ดบุญครับ
เอาเปิดนี่อันช่องไหนนั่น
คนชอบเล่าของ อั่นยายจุ้ยบ่
หนึ่งคน
ช่องไหนนั่น
สำบายแล้วบ่บินหนี
ส่องตำนาน
พาเพิ่นไปเบิ่งอันบรรยากาศในวัดน่ะ
ว่าติล่ะ
ไปประกาศงานหลวงปู่นำบ่
<chuckles> พอดี อั่น ไลฟ์สดทาง YouTube นำครับ
ทาง YouTube เฮ็ดเฮ็ด YouTube นำนะปู่
ไลฟ์สดไปเลย เออเออเห็นเลย
เบิ่งบรรยากาศวัด
เออเออเออไป
แม่นแล้วก็บอกอันพี่น้องมาเฮ็ดบุญ
ไปเฮ็ดเลย หมู่บ้านนี่โอ้ยล่มกันล่มเนี่ย
ผมจนบ่กล้าออกจากห้อง <chuckles>
โอ้ย แห้งพังมากแบบนี้
ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
มีกราบเรียนเชิญนี่
ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมทำบุญนะครับ
กราบเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วม งานอายุวัฒนมงคลครบ เจ็ดสิบเอ็ด รอบ ห้าสิบเอ็ด พรรษา
ตอนนี้อยู่ที่วัด อัมพ
สายหมดว่า
วนารามนะครับ บ้านโนนม่วง ตำบลโนนตาล อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้จะเป็นกำหนดการนะครับ อ่า ขอเรียนเชิญเจริญพรพุทธศาสนิกชนร่วมงานอายุวัฒนมงคลครบรอบ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ห้าสิบเอ็ด พรรษา และพิธีการ เททองหล่อรูปเหมือนพระครูอัมพ วนาภิบาลหรือหลวงหลวงปู่หนูนะครับ สุวรรณโนหลวงปู่หนูสุวรรณโนณวัดป่าอัมพวนารามนะครับบ้านโนนม่วงตำบลโนนตาล อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ในวันที่สองกุมภาพันธ์นะครับทุกท่าน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นห้าค่ำเดือนสามปีมะเส็งนะครับนี่กำหนดกำหนดการจะเป็นประมาณนี้นะครับ เก้านาฬิกาเริ่มเททองหล่อนะครับรูปเหมือน พระสงฆ์ ทรงสมณศักดิ์จำนวนสิบรูปเจริญชัยมงคลคาถานะครับเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จำนวนสิบรูปเจริญพระพุทธมนต์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ครับทรงสมณศักดิ์และพระเถระที่มาร่วมงานทุกรูปเวลา สิบสองนาฬิกาทำพิธีบายศรีสู่ขวัญและศิษยานุศิษย์ร่วมแสดงมุทิตาสักการะ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับรับวัตถุมงคลจากนั้นนะครับร่วมรับประทานอาหารเป็นอันเสร็จพิธีจึงได้บอกมาณโอกาสนี้นะครับ <coughs> หลวงปู่หนูนะครับหลวงปู่หนูสุวรรณโนนะครับ ถ้าใครมีโอกาสนะครับถ้ามีเวลานะครับอยู่ใกล้ๆหรือว่าตั้งจิตตั้งใจมานะครับมาร่วมฉลองอายุวัฒนะมงคลนะครับครบรอบเจ็ดสิบปีของหลวงปู่หนูนะครับสุวรรณโนขอกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาทำบุญด้วยกันนะครับตอนนี้จะให้ดูบรรยากาศรอบๆวัดนะครับ อันนี้จะเป็น โดมใหญ่นะครับกำลังเตรียมเตรียมงานอยู่นะครับ เตรียมงาน <coughs> ที่จะมาถึงนี้นะครับ วันนี้แอดมินมา ทำบุญนะครับเนื่องในโอกาส ครบรอบนะครับ พ่อนะครับ ได้เสียไปประมาณสี่ปีที่แล้วนะครับ เป็นครบรอบสี่ปีพอดีครับที่พ่อเสียนะครับก็เลยมาทำบุญให้นะครับทำบุญหา อันนี้จะเป็นบรรยากาศวัดนะครับอันนี้โบสถ์ครับโบสถ์ สวยมากเลยครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังใหม่นะครับ <coughs> ฮะ ใช่ เจ้าแม่ตะเคียน อ๋อนั่นแหละ จะพามาดูเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ คนชอบเล่านี่ของยายจุ๋ยเห็นบ่ <coughs> ท้าวเวสสุวรรณโน ลมแรงมากเลยครับ นี่เจ้าแม่ตะเคียนนะครับนี่ต้นตะเคียน โอ้ยลม แรงมากเลย นี่เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ไปดูบรรยากาศวัด อืมนะครับ สาธุสาธุสาธุ ขออนุญาตถ่ายเด้อเจ้าแม่ หลวงปู่หนูสุวรรณโณนะครับ ถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์นะครับที่ ในยุคนี้ นะครับ มีชื่อเสียงนะครับ เป็นที่เคารพนับถือของสาธุชนนะครับ ของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ นะครับ ท่านสำคัญท่านหนึ่งนะครับ ของจังหวัดร้อยเอ็ดเลยก็ว่าได้นะครับ มีพิธีงานปลุกเสกตรงไหนนะครับ หลวงปู่ท่านก็ได้รับกิจนิมนต์ให้ไปร่วมพิธีปลุกเสก อยู่บ่อยครั้งนะครับ <coughs> จะให้ดูบรรยากาศวัดนะครับ บรรยากาศดีมากเลย โบสถ์ใหญ่มากเลยครับ โบสถ์ยิ่งใหญ่อลังการมาก <coughs> ตัวไทยปะ จะพาดูรอบโบสถ์นะครับ <coughs> สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ที่เข้ามาใหม่นะครับ ตอนนี้ นะครับ อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วัดหลวงปู่หนูสุวรรณโณนะครับ <coughs> วันนี้ลมแรงมากเลยครับ บรรยากาศข้างในวัดนะครับกำลังเตรียมงานกันนะครับ งานวันที่สอง ขอเชิญทุกท่านนะครับ มาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ เป็นงานบุญฉลองอายุวัฒนะนะครับ ของหลวงปู่หนูสุวรรณโณนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ <coughs> ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ กี้บ่หนาวบ่ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ฉันนะครับ ชั่วคราวนะครับ ฉันจังหันเมื่อเช้านี้ก็สิแม่ออกพอออกก็มาครับถวาย ถวายกับข้าวกับน้ำนะครับ บรรยากาศนะครับ เตรียมงานนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ วันที่สองนะครับ เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ครบรอบนะครับ อายุวัฒนมงคล ครบรอบ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ห้าสิบสามพรรษา วัดโนนตาล ขอเชิญทุกท่านมาร่วมงานนะครับใครมีโอกาส นะครับมาร่วมงาน ด้วยกันนะครับมาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้อง <coughs> เนี่ยครับหลวงปู่ก็สิออกมา นั่นนั่นคือหลวงปู่นะครับหลวงปู่หนูนะครับหลวงปู่หนูสุวรรณโณหลวงปู่ก็จะออกมานะครับจัดการดูแล จับนั่นจับนี่นะครับเฮ็ดช่วยกันนะครับ หลวงปู่เป็นพระที่ขยันนะครับ แล้วก็มีเมตตาสูงนะครับใจดีมากนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าใครจะมาก็นะครับเช็คอินมาที่บ้านโนนม่วงตำบลโนนตาลนะครับอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับเช็คอินมาเลยนะครับมาตรง เป๊ะเลยนะครับ วัดหลวงปู่หนูสุวรรณโณนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณนะครับทุกท่านสำหรับการรับชมรับฟังนะครับวันนี้พาทุกท่านมาทำบุญกันนะครับขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีเงินใช้นะครับร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนขอบพระคุณที่เข้ามารับชมรับฟังขอบพระคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับขอบพระคุณทุกยอดวิวนะครับที่เข้ามาชมช่องส่องตำนาน Channel สำหรับวันนี้นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ